โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการในเกม The Tiger Online Simulator กันอีกแล้วนะฮะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมค่ายเดียวกันกับเกมอ่า The Wolf Online Simulator นะฮะ เป็นเกมจำลองสัตว์จำพวกออนไลน์เหมือนกันเลยนะฮะเดี๋ยวขอเพิ่มเสียงอีกนิดนึงนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นตัวของเสือโคร่งนั่นเองนะฮะ หรือว่าเสือนั่นแหละนะฮะ เกมนี้ก็จะมีโหมดอ่า เป็นโหมดล่าสัตว์แล้วก็โหมด พี วี พี เหมือนกับเกมอ่า The Wolf Online Simulator เลยนะฮะ เพียงแต่ว่า จะต่างกันตรงที่สัตว์จำลองนั่นเองนะฮะ ก็ใครยังไม่ได้ดูก็สามารถอ่ากดย้อนคลิปไปดูกันได้นะฮะ ซึ่งเหมือนเดิมนะฮะ เกมนี้ก็จะสามารถอ่าล็อกอินได้นะฮะ เหมือนกับเกม The Wolf Online Simulator เลยนะฮะ อันนี้ก็ผมได้ใช้ ไอ ดี เก่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เพราะว่ามันจะได้ง่ายกว่านะฮะ โอเค <coughs> เสียงไอ ยังไงก็กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะฮะ กดไลค์เยอะๆเลยนะฮะ โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลย let's go ก็เหมือนเดิมนะฮะ มันก็จะมี skin ให้เราเลือกนะฮะว่าเราจะเป็นเสือตัวสีอะไรนะฮะ ตัวแรกนะฮะก็จะเป็นเสืออ่าสีส้มนะฮะ เป็นสีแบบ original นะฮะ สีที่สองก็จะเป็นเสือสีทองนะฮะ สีที่สามจะเป็นเสือขาวนะฮะ White Tiger นะฮะ สีที่สี่ Silver Tiger เสือน้ำเงินนะฮะ skin ที่ อ่า skin นี้ก็ก็จะเป็น skin เสือสีขาวทั่วทั้งตัวนะฮะ ต่อไปเป็นสุมาตรา tiger ซึ่ง ผมต้องบอกก่อนเลยว่าเสือโคร่งสุมาตราเนี่ยมีอยู่จริงบนโลกนะฮะ เป็นเสือที่ใกล้สูญพันธุ์มากแล้วนะฮะ แต่ว่าเสือโคร่งสุมาตราเนี่ยจะเป็นเสือที่ตัวไม่ได้ใหญ่มากนะฮะ ไม่ได้ใหญ่เท่าเสือโคร่งเบงกอลกับเสือโคร่งอ่าอินโดจีนนะฮะ ต่อไปเป็น Grey Tiger นะฮะ เสือสีเทา Frost Tiger นะฮะ เป็นเสืออีกลายหนึ่ง Poison Tiger นะฮะ อ่านถูกอ่านผิดนะ เป็นเสืออีกลายสีเขียวนะฮะ อ่า Fire Tiger เสือลายไฟนะฮะ แล้วก็ skin ปกตินะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็เหมือนกับเกม The Wolf Online Simu Simulator นะนั่นแหละ เพียงแต่ว่าแตกต่างกันก็ตรงที่ตัวละครที่เราเล่นนะฮะ เหมือนเดิมนะฮะ มันก็จะมี ให้เราเลือกเป็นเพศชายแล้วก็เพศหญิงนะฮะ เอ๊ะไม่ใช่ดิ ให้เราเลือกว่าเป็น ให้เราเลือกว่าเราจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะฮะ อ่ะ ผมก็ได้ตั้งชื่อ ตัวละ ตัวเกมว่าโทล่านะฮะหรือว่าตัวละครที่เราเล่นนะฮะ ต่อไปก็จะเป็น skill นะฮะเหมือนเดิมนะฮะ อันนี้จะเป็น ค่าพลังโจมตีนะฮะเหมือนเดิมนะฮะ ค่าพลังชีวิตพลังป้องกันแล้วก็พลังโจมตีแล้วก็ความเร็วนะฮะโอเค ยังไงก็กดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยแล้วกันนะฮะโอเค let's go เราไปเริ่มเล่นเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ แต่ว่าเราขอใช้เป็นสีส้มก่อนแล้วกันนะฮะ อ่าเกมนี้ก็มันก็จะมีโหมด พี วี พี ด้วยนะฮะเดี๋ยวเอาไว้ต่อ อี พี หน้าเนาะโอเคเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะฮะ โอเค นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับกันในเกมกันในตัวเกมแล้วนะฮะ ซึ่งมันก็เหมือนกับเกมอ่า The Wolf Online Simulator นะฮะแต่ว่าเกมนี้ให้เราเล่นเป็นเสือนะฮะซึ่ง อ่าปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะเป็นปีขานเป็นปีแห่งเสือนะฮะเราเล่นเกมนี้ต้อนรับปีแห่งเสือโดยเฉพาะเลยนะฮะ มันก็อีกสองเดือนมันก็ใกล้จะสิ้นเดือนละสิ้นปีแล้วหรอมั้งมันก็จะปีหน้าแล้วนะฮะโอเค โอ้เราเราเจอสมเสร็จนะฮะ สมเสร็จ สมเสร็จสวย เราก็สามารถเปิดแมปดูได้นะครับว่า อ่าเราจะล่าสัตว์หรือว่าพื้นที่เราอยู่ตรงไหนนะฮะเราก็สามารถเปิดแบบดูได้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น quest นะฮะซึ่ง ผมเหลือแต่ลิงอุราอูตังตัวหนึ่งนะครับผมก็จะทำ quest สำเร็จนะฮะ ว้าวเราเจอคาปีนูคาปีบาร่านะฮะ เรียกถูกหรือเปล่าวะช่างแม่งเถอะ เมื่อกี้เพื่อนเราล่าอะไรอะสมเสร็จหรือเปล่า หนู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 นะฮะ โอ้เราเจออุราอุ อุตังนะฮะลิงอุราอุอุราอุตังนะฮะ โอ้ เลือดเราเหลือเหลือครึ่งหลอดนะฮะเดี๋ยวเราเติมเลือดก่อนเราฮิวเลือดก่อนนะฮะ อ่า ซึ่ง อ่าตอนนี้ผมก็เลเวลสิบห้านะฮะแต่ตอนยังไม่เข้าเกมเมื่อกี้ผมยังเลเวลสิบสี่อยู่นะฮะซึ่งตอนที่เลเวลสิบห้าเนี่ยผมได้ มันมันก็ได้ทำการอ่า ปลดล็อก skill เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเกมนี้เนี่ยมี skill ได้ไม่เกินสามเกมนะฮะเป็น skill น้ำแข็งนะฮะซึ่งตอนที่มันเลเวลสิบห้าเนี่ยผมลืมถ่ายนะฮะช่างแม่งเหอะ อ่ะเราเจอลิงอัวอูตังอีกแล้วนะฮะเราเจอสามตัว เอ้ยสองตัวดิแหมพูดผิดจังเลย เราจะสู้ไหวไหมเราเรามาดูกันนะฮะ skill น้ำแข็ง วู้ เดี๋ยวเราตายนะฮะ เอ้ยไม่ไหวไม่ไหว แรงเกิน อุ้ยไอ้เหี้ยแมวเขาเรียกอะไรฮึลิงเหรอ เมื่อกี้ เออลิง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  ฮิปโปนะฮะ แล้วเพื่อนเราไปไปไหนกันหมดวะเพื่อนเรามีห้าคนนะฮะในในเซิร์ฟ อุ้ยฮิปโปน่าเสียดายว่ะแต่ว่าเพื่อนเราไปไปไหนหมดเขาก็ไม่รู้นะฮะ อุ้ยอุ้ยเลือดสองพันนะฮะเราไม่กล้าบุกคนเดียว เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเราก่อนนะฮะ เราเจอลิงบาบูนนะฮะเราจะสู้ไหวไหม เอาไอ้เหี้ยมันมันมันมากันสามตัวเลยโอ้โหกูถอยก่อน อือหือ อุ้ยงูงูงู โอ้ยแล้วเพื่อนเรา เราแบบ ไปไหนกันหมดเลยอ่ะมันมันไม่มันมันไม่มีใครอยู่ใกล้เราเราเลยอ่ะ <coughs> ไอ อ่าเข้ามาแล้วนะนะฮะคนหนึ่ง อ่าเราเราเจอตัวอะไร เพื่อนเรียกนะฮะ เซิร์ฟนี้มี มีแต่เสือขาวนะดูจากแล้วเพื่อนเรามีมีมีแต่เสือขาวนะฮะ อู้หนูหนูหนู คาปิบาร่าไอ้เหี้ย เมียแคทนะฮะ อ่า มันมี quest เกี่ยวกับเมียแคทเหรอไม่น่ามีมั้ง โอ้หมูป่าหมูหมูป่านะฮะ อ่า สู้สู้มันไหวอยู่นะฮะเพราะว่ามันมันก็ไม่ได้โหดมากนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ เอ่อ อยากเจอสัตว์ตัวใหญ่ๆบ้างนะเมื่อกี้เราเราเจอทั้งฮิปโปทั้งอ่า ทั้งงูนะฮะแต่เพื่อนเราไปไหนหมดก็ไม่รู้นะฮะโอ้โหเพื่อนทิ้งเราอ่ะทุกคน โอ้ยจะตายจะจะตายหิวเลือดก่อน เกือบตายนะฮะโอ้โห แรงจัด เหมือนเดิมนะฮะเหมือนกับเกม The Wolf Online Simulator นะฮะแต่อันนี้เป็นเสือ ใครที่อ่าเป็นจ่าฝูงเนี่ย หรือว่าหัวหน้าฝูงหัวหน้าเซิร์ฟเราก็เขาก็จะมี อ่ามงกุฎขึ้นมานะฮะตอนนี้เราอยู่อันดับสองนะของเซิร์ฟสกอร์เราอยู่ที่แปดร้อยยี่สิบสามนะฮะ เราเจอสมเสร็จนะฮะ ดูเลือดก่อนเดี๋ยวตายนะฮะ ถามว่าเราเจอเมื่อกี้เราเจอสัตว์ตัวใหญ่ๆผมรู้สึกเสียดายไหมเสียดายนะฮะเพราะว่า เพื่อนเรามันไม่มาน่ะ เออ ฮิปโปเนี่ย ถ้าเป็นฮิปโปในในเกมนี้หาเจอตัวยากนะฮะหาหาฆ่าได้ยากนะฮะอุ้ยเราเจอนี่ลิงบาบูนลิงบาบูนนะฮะ ไหนล่ะ อู้เลือดพันกว่าๆจะสู้มันไหวไหมอ่ะลองดู เอ้ยเอ้ยเอ้ยจะตายเอื้อตายเลย เพื่อนเรากว่ากว่าจะมากูตายก่อน อ่ะ skill up แล้วเรา up เป็นพลังโจมตีดีกว่านะฮะมันจะได้โหดๆ อู้เจอแต่ลิงว่ะ ถ้าเกิดเราฆ่าลิงบาบูนได้ตัวหนึ่งเราถือว่า quest เราสำเร็จแล้วนะฮะ ถ้าเราเจออีกตัวตัวตัวหนึ่งถือว่า quest สำเร็จนะฮะอ่ะเราเจอฮิปโปอีกแล้วนะฮะแล้วเพื่อนเราไปไหนหมด โอ้ มาหัวแตกนะฮะ โอ้จะตายเอื้อไม่น่าห้าวเลย เจอฮิปโปอีกแล้วนะฮะแต่เพื่อนเรามันไม่มามันไปไหนหมดก็ไม่รู้โอ้โห อ่ะเราเกิดมาเราเราเจอฮิปโปฮิปโปสองตัวนะฮะ วิเพื่อนเราเรามาแล้ว มาแค่นี้เดียวเอาเพื่อนเราเราเรียกแล้ว อ่าเพื่อนเราบุกแล้วเราบุกตามเลย บุกมันเลยเพื่อน อุ้ยอุ้ย เลือดมันหนามากทุกคน เลือดมันตั้งพันกว่าๆอุ้ยจะตายจะจะตายจะตาย อือหือ เพื่อนเรามันมันมาแค่สองคนเองอ่ะเอ้ยมาเพิ่มแล้ว จะบุกดีไหมเลือดเราเหลือน้อยมากมากเลย เอาบุกเลย ตายเป็นตาย อ่ะ กด skill มั่วเลยจากจังหวะนี้ เอื้อตาย อ่าเราเราเหลือฮิปโปอีกตัวตัวตัวนึงอ่าตายแล้วเรียบร้อย อ่ะโอเคก็มีเพียงเท่านี้นะนะฮะสำหรับด่านนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปด่านต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคครับก็เอาเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ